ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือ
และนี่คือนาทีที่น้องมีสุขมีตังลูกสาวจ่าเพียว เข้าทำเนียบนั่งเก้าอี้นายกเนื่องในวันเด็ก
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีนายอนุทินกล่าวว่า นี่อามชื่อพ่อหนู นายกเก็บไว้ที่โต๊ะตลอด นี่อามชื่อพ่อหนู นายกเก็บไว้ที่โต๊ะตลอด ยุทธการสัตวรรษ
ค่ะ
จ่าสิบเอกสัตวรรษสุจริต นี่คือภาพบรรยากาศประมวลตั้งแต่ปฏิบัติการทางการทหาร ซึ่งฝ่ายการเมืองกับฝ่ายความมั่นคงผนึกเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วทำให้การสู้รบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แล้วนายกรัฐมนตรีฮะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ประกาศชัดเจนการที่ประเทศสามารถผ่านช่วงปีใหม่มาได้อย่างปลอดภัยคือคำตอบชัดเจนต่อคำถามที่ว่า ทหารมีไว้ทำไม และก็ในแฟนเพจหัวใจสีน้ำเงินนำเสนอภาพนี้ นี่คือเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะฮะ
คุณไชยชนกเหรอคะ
สมัยเป็นพลทหารหรือเป็นทหารเกณฑ์นั่นเอง
โอ้โฮ
ปฏิบัติหน้าที่เป็นพลทหารอยู่แถบตะเข็บชายแดน นายไชยชนกชิดชอบอดีตพลทหาร ที่สมัครเข้าไป
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่1 ปี ไม่เคยเห็นภาพนี้นะดูมอมแมมเยอะ
<chuckles> เป็นทหารไงตอนนั้น
เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
สมัครเข้าไปเลยนะคะ